สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนง่ายภาษาอังกฤษค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็น
14 ประโยค
วันแห่งความรักนะคะ Valentine's Day นะคะ จะเป็นประโยคบอกรักหรือประโยคให้กำลังใจนะคะ ในวัน Valentine ค่ะ สวัสดีวัน Valentine Happy วัน Valentine's Day
Nobody understands me like you do.
Nobody understands me like you do. Nobody understands me like you do. ไม่มีใครเข้าใจฉันเท่ากับคุณแล้ว Nobody ก็คือไม่มีใครนะคะ understands me เข้าใจฉัน like you do เท่ากับที่คุณเข้าใจฉัน เหมือนที่คุณเข้าใจฉัน Thank you for the flowers. Thank you for the flowers. ขอบคุณสำหรับดอกไม้นะ ในกรณีที่มีคนให้ดอกไม้เรามานะคะ ก็ส่งเมสเซจไปบอกว่า Thank you for the flowers. You are the boy of my dreams. You are the boy of my dreams. คุณคือคนในฝันของฉัน ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ชายก็เปลี่ยนจากคำว่า the boy เป็น the girl นะคะ You are the girl of my dreams. คุณคือผู้หญิงในฝันของผมแบบนี้นะคะ I love you to the moon and back. I love you to the moon and back. ฉันรักคุณมาก To the moon and back ก็คือแบบระยะทางจากดวงจันทร์กลับมาเนี่ยค่ะ คือไม่รู้จักกี่พันกี่ล้านไมล์นะคะ ก็คือแบบรักมากมาย You make my heart smile. You make my heart smile. คุณทำให้หัวใจฉันยิ้มได้ You make my heart smile. Thank you for always being there. Thank you for always being there. ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างกันเสมอมา นี่เป็นประโยคบอกรักที่ดีมากๆ สักวันเจ้าชายของเราจะปรากฏตัวสำหรับคนโสดนะคะ Someday our princess will come. Someday our princess will come. สักวันเจ้าชายของเราจะปรากฏตัว ของพวกเรานะคะ Prince เฉยๆแปลว่าเจ้าชายใช่ไหมคะ เติม s เป็น princess ก็คือแบบเจ้าชายหลายๆคนเนาะ ของพวกเรานะคะ ไม่ใช่ของฉันคนเดียว คือแบบคนโสดทั้งหลาย สักวันหนึ่งเจ้าชายของเราจะปรากฏตัว เรายังมีความหวังอยู่ I feel something for you. I feel something for you. ฉันรู้สึกบางอย่างกับคุณ ก็คืออาจจะบอกรักนะคะ You are adorable to me. You are adorable to me. คุณน่ารักสำหรับฉัน I can't live without you. I can't live without you. ฉันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเธอ This heart belongs to you. This heart belongs to you. ใจดวงนี้เป็นของเธอ The best is yet to come. The best is yet to come. สิ่งที่ดีที่สุดยังมาไม่ถึง อันนี้คนอกหักเนาะ ไม่ต้องไปเสียใจ ของดีที่สุดกำลังจะมา Self love is the best love. Self love is the best love. การรักตัวเองคือความรักที่ดีที่สุด รักตัวเองด้วย รักตัวเองให้มาก Happy mind, happy life. Happy mind, happy life. จิตใจมีสุข ชีวิตก็เป็นสุขนะคะ ใจเรามีความสุขเนาะ ชีวิตเราก็เป็นสุขเนาะ ทุกข์ได้ไม่นาน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ ที่ช่องเรียนง่ายภาษาอังกฤษ หรือไปกดติดตามที่เพจนะคะ ชื่อเดียวกันเลย เรียนง่ายภาษาอังกฤษ แอดไลน์มาคุยกันได้นะคะ ที่ @59abc เนาะ Thank you for watching. See you soon. Happy Valentine's Day. Bye.